อ่าเดินทางปลอดภัยครับได้เวลาเดินทางแล้วไปแล้วครับพี่บุญมีนะครับ
หลวงพี่ไปโชคดีหลวงพี่
ไปแกะกระเป๋า
ไปไปหา
ลืมหยังบ่ล่ะ
ไอ้บุญมีไอ้บุญมีลงยังบ่
มื้อน่ะ
อ่าครับเดินทางกลับแล้วครับก็รู้จักกันนะครับทายหมูนะครับเดี๋ยวแต่ความขึ้นหน่อยคิดถึงแล้วครับบัดนี้
หาให้หมอเด้อสองอาทิตย์มาเจอกันเด้อ
โอ้ย
อ่าโชคดีได้
ฟังเทศน์กันไปแล้วค่ะ
แล้วครับกลับบ้านแล้วครับ มากินข้าวกินน้ำกันบัดนี้หลังจากที่ส่งหลวงพ่อไปเฮียนแล้วนะครับส่งหลวงพ่อกลับบ้านแล้วก็มามากินข้าวได้หากินข้าวกินน้ำกันโอ้เนี่ยบางสีหน้าแต่ละคนครับจิ้มแย้มแจ่มใสถือเลขครับ
มันกลับกันบ่เขาบอกนี่
อืมถือเลขกินครับถือกินอืม
ถือเลขกินเลยมีความ
ถือถือกินอืมถือกินเบิ่งแต่ละคนครับยิ้มแย้มแจ่มใสกันโอ้เบิดบ่หลายแล้วครับเบิดละสี่ห้าหมื่นนี่ละ <laughs> โอ้ยหัวจนกล่องสั่น
บอกคนบอกคนจะเจ้าของเนี่ย
อื มเดี๋ยวอย่าไปซีเรียสงวดหน้ายังมีงวดหน้ายังมีครับโอ้ยแมวก็พอแมวแมวก็หิวแล้วเบิดเฮือนเบิดซ่านเหลือซ้ำนี่บ่บัดนี้นอกนั้นผมมาบ่ได้หลวงพ่อก็ไปแล้วนะครับอัลลาดหลวงพ่อก็ไปแล้วครับ
หลวงพ่อบ่รับกิจนิมนต์
โอ้ยเราไปวัดอื่นเหรอ
มันไม่อยู่เป็นเดือนแล้วบ่
เดือนหนึงแล้วครับ เดือน อยู่เป็นเดือนแล้วครับเรามาอยู่ได้เป็นเดือนแล้วหลวงพ่อแล้วไปบ้านแล้วก่อนเก่าห้องครับนี่เป็นเก็บออกไปนะครับกล้วยมันก็จะเป็นแนวนี้แหละครับกล้วยที่เป็นใส่ผักนะครับอ่าสิเป็นแนวนี้แหละครับนี่นะครับเป็นใส่เบียร์หน่อยมันนะครับแล้วก็หยอดลงในเบ้านะครับหยอดลงในเบ้านี่นะครับนี่นี่แหละครับนี่เป็นเก็บขายเลยนะครับนี่นี่ส่วนที่เหลือครับเหลือบ่หลายครับแต่ไม่เยอะครับเหลือเท่านี้เอง เหลือไม่เยอะครับผมก่อนจะเข้าห้องนะครับ ทำมาเบิ่งจักหน่อยครับผม เบิ่งจักหน่อยมาเบิ่งจักหน่อยครับเบิ่งผักจักหน่อย ส่วนที่เหลือนะครับ กาดแก้ว Red Oak Green Oak นะครับ พี่ๆทีมงานก็ยังไม่ได้กลับนะครับ ก็ยังไม่ได้กลับกันครับผม อ่ายังทำงานกันอยู่ครับ ก็นั่งทำน้ำปุ๋ยอยู่ครับ น้องบุ๋มของเราน้องบุ๋มคนสวย โอ้คนชายครับงามขึ้นน้ำมือครับ หนาตึ๊บครับ นู่นครับโอ้ ต้นขึ้นชายนะครับ นี่ครับน้ำมันครับ น้ำปุ๋ยครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นน้ำที่ผสมปุ๋ยเรียบร้อย มันก็สิดูดกินเองมันครับเนี่ย ดูดกินกินเองโดยที่เราบ่ได้หดน้ำหดหยังมันนะครับ
เออสั่นแล้วเด้อ สั่นแล้วหมด
ครับ กินครับ เสียง พี่ดาวถามว่ากินวุ้นมะพร้าวไหมกินครับ ยังไม่ได้กลับบ้านสักคนนะครับต้องเคลียร์งาน โอ้ยคือนางสันยวงสันอ่ะ โอ้ เอาเลยเด้อบานเนี่ย นางมือสั่นเล็ดๆๆๆอยู่ปะนี่แม่ โอ้ตาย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 โอ้ตึงตึงลูกตึง ก็ เก็บของเคลียร์ของอยู่นะครับยังไม่ได้กลับสักคนครับนี่ก็ กรอกน้ำปุ๋ยอยู่นะครับพี่แอมก็ต้องเคลียร์ครัว ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับก่อนกลับบ้านก็ต้องเคลียร์งานให้เสร็จครับผม ก่อนเข้าห้องผมก็พามาดูผักนิดนึงครับ อ่า ส่วน พี่บุญมีก็ กลับบ้านแล้วนะครับ พี่บุญมีก็กลับบ้านไปแล้วครับผม บรรยากาศยามเย็นๆครับ
จะไปล่วงหน้าซักผ้าก่อนนะคะ
อากาศยามเย็นๆครับผม
ไม่ไปซักผ้าเถอะ
ไป กลับ กลับบ้านไปซักผ้าจะได้ไปเที่ยว ห้องนวดยังไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่า ยังมีน้องที่เขานวดคนสุดท้ายครับยังออกมาไม่ได้ หมดแรงครับคุณหมอแรงไปหมดแล้ว คุณหมอเอาแรงไปหมดแล้วนะครับยังนอนอยู่ข้างในอยู่นะครับ สักพักคงจะฟื้นนะครับ หมดแรงครับ ว่า อาการหนักอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้สลบนะครับแต่ว่าแค่ว่า นอนเอาแรงเฉยๆครับไม่ได้ถึงกับสลบไม่ได้ถึงกับหลับไหลไปเลยนะครับ นอนเอาแรงเฉยๆมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ อย่า อย่าลาม่านะครับอย่าดราม่า ที่พูดไปว่าไม่มีแรงมันไม่ถึงขนาดนั้นครับหมายความว่าแกนอนเอาแรงเฉยๆเดี๋ยวแกก็ลุกออกมาครับนอนเล่นนะครับ เราจะเข้าใจผิดว่าโอ้มันนวดจน หมดแรงเลยเหรอเนี่ยไม่ใช่นะครับแค่นอนเอาแรงเฉยๆนอนเล่นครับนอนพัก นอนพักเฉยๆครับในห้องครับ
อันนี้จะเอาไปไว้ไหนเอาไปตั้งรวมกันเลยใช่ไหม
เออใส่แล้วก็ถอดถอดแล้วก็ใส่อยู่นั่นแหละ โอ้
น้ำใบเตยนะคะนี่คือน้ำใบเตย
อืมอ่ะลองดูอ่ะคนละกึบ
มันยังไม่ได้ทีมาเก็บไว้ก่อน ถอดเกือบไป
น้ำปุ๋ยนะครับ น้ำปุ๋ย น้ำปุ๋ยครับน้ำปุ๋ยนี่นะครับ เบื้องหลังความสวยงามครับ เบื้องหลังความสวยงามนะครับผม นี่นะครับ เบื้องหลังความสวยงามครับผม อ่ะมาเบิ่งข้างในน้ำผลรูปรอจะเข้ามาละ รูปรอนี่อีกไม่นานก็หาย วันนี้สู้วันนี้กัดฟันสู้นะครับนี่อย่างนี้แหละเดี๋ยวจะก็มันจะได้หายไวๆ เราต้องสู้ เรารู้แล้วทีนี้หมอก็จะทำยังไงทีนี้ วันนี้กัดฟันสู้เลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับสิบนาทีออกมา แหมสุดยอด สุดยอดครับสุดยอด
พูดเอาห้านาทีพอแล้ว
พรุ่งนี้ห้านาที พรุ่งนี้ห้านาทีพอ
ออกมาได้หรอ
บอกมาแล้ว บอกน้อยๆออกมาแล้วบอก
โม
ดาวดาว บอกน้อยๆออกมาแล้วบอก
พี่บุญมีก็กลับไปแล้วนะครับเหลือแต่เตียงเปล่านะครับพี่บุญมีของเราหรือว่า พระมหาบุญมีนะครับ ไปแล้วครับผม อันนั้นก็จะเป็นที่นอนของผมเองนะครับ เป็นที่นอนของผมเองอ่า มุมนี้ก็จะเป็นมุมส่วนตัวนะครับของบรรดาแม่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 คนสวยนะครับ
ยาว พอแล้ว
จัดมุมส่วนตัวให้เลยนะครับ นี่ข้างหลัง จัดมุมส่วนตัวให้เลย
เวกเนี่ย
สาม เมื่อกี้กันหลุดไปครับ เบิ่งมุมนี้บังครับ เบิดแล้วล่ะครับบัดนี้ พี่ที่เป็นใส่เลื่อนก็ไปแล้วนะครับ ไปแล้วไปตั้งเขาแล้วอาลาดครับ เบิดหันเบิดซ่านกับเรือสำนี โดยรวมนะครับ
มันอยู่ได้ตอนนี้เราดูมันจะปวดไหม ไม่ปวดนี่นอนสบายนะเมื่อกี้เนี่ย
ปวดอาจจะปวดช่วงดึกๆใช่
ถ้าได้ขาเนี่ยนะ มันปวดไปอาทิตย์นึงเลย ตอนนี้ตัดมาลองลองดูมันจะปวดไหมมันปวดข้างเดียวแล้ว
อาจจะปวดช่วงดึกๆถ้าทนได้ก็ทน ไม่ต้องกินปล่อยให้มันปวดนะให้เลือดมันวิ่ง
อ๋อครับผม
ใช่ถ้าทนได้ก็ทนเลย
ครับ
ถ้าพอทนได้ถ้าทนไม่ไหวจริงๆก็ซัดซะ
ครับครับผมครับ น้องไม่ค่อยหลับแล้วตอนคืน
<laughs> เดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวมันก็โดนไปเรื่อยๆโดนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หลับสนิท
เดี๋ยวหลับโอ้สบายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็หลับ อืมเดี๋ยวก็หลับ
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ไม่ปวดเลยหลับสบายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวก็หลับ
หลับสบาย
นี่ครับก็ นี่นะครับ
เดิน
หนึ่ง
เดินแล้วลง
สอง ข้างหลังอีกสามนะครับ อยู่ข้างนอกอีกสองครับ
เหลืออีกหลายคนอยู่
นี่ เดี๋ยวไม่เยอะครับก็กลับบ้านวันนี้ก็
บ้านเหลือหนึ่ง
สองสามท่านครับผม
สอง เหลือ เหลือเจ็ดเจ็ดคน
เหลืออยู่เจ็ด
เหลือเจ็ดคนพอดี
เหลืออยู่เจ็ดท่านนะครับ จ้าเอ๋
เจ๊เอ๋
เออ
ย้ายเข้ามาข้างในครับย้ายเข้ามาข้างใน ย้ายเข้ามาข้างในจะได้มีเพื่อนจะได้มีเพื่อนคู่คิด
อืมอ๋ออยู่ว่าอยู่เลยว่า
แน่ จะได้ไม่เหงา
แล้วมันนอนข้างนอกกันแล้วจะได้คุยกันแล้ว
โอ้
อืม
มันอยู่
มันหนาวมันหนาวมาก
อยู่ข้างในหมดเลยนะมันมันนอนไม่ได้
ไม่ไหวอากาศหนาวเกิน
แต่มันเย็นโอ้ยเมื่อวานนี้มันเย็นเย็นมาก
ขาขยับ
แล้วมันปิดประตูก่อนมันค่อยหนาวแล้วมันอยู่ข้างในหมดเลยเนาะไม่ใช่อยู่
ใช่
ขาขยับไม่ได้เลย
ไม่ได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆครับ
ถ้าถ้ามันเดินได้มันก็อยากเข้าข้างในแต่มันไม่อยากเข้าหรอกไอ้ตัวเล็กอ่ะมัน
นี่ภายในห้องนะครับ
มันขี้ร้อน
ข้างนอกนี่อยู่ไม่ได้หรอกโอ้หนาวตายพอดีเลยนอนนะโอ้โหไม่ไหว
เก็บมาฝากกันครับผม
ก็มันอ้วนมันไม่มันไม่หนาว
ครับผมโอ้
มันถอดเสื้อนั่งเลยไอ้ตัวเล็กอ่ะ
ไอตัวเล็กมันคนอ้วนเนาะ
ครับผมพี่
อืม
อากาศดีสำหรับมันเลยแหละ
ใช่
โอ้โหเข้าไปเนาะไม่ไหว
จ้างให้มันเข้ามันก็ไม่เข้าหรอกมันอยู่นั่นมันใกล้ห้องน้ำแล้วมันมัน
อืม
เดินยากเขาเดินยาก
มันชอบอากาศแบบนี้
ครับผม
เขาเดินยากด้วย
ขนาดบางวันวันมันยังเปิดพัดลมเลยนั่นน่ะ
อืม
อืม
โอ้โห
มันไม่มาหรอกไอ้ตัวเล็กน่ะ
ตัวเล็กก็ชอบบรรยากาศแบบนี้
อืม
อืมแต่อากาศ
บางทีคนใต้คนใต้มานะจังหวัดปัตตานีเนี่ยเขามาเนี่ย
ครับพี่
มามาปีที่แล้วนะเนี่ยช่วงนี้แหละ
โอ้
เขามารักษาตัวเขาเจออากาศอย่างนี้นะก็ถอดเสื้อเลย
โอ้โหเลย
จริงอันนี้เรื่องจริง
ครับพี่
เขาบอกว่าโอ้อากาศดีมากเลยพวกผมนี่หนาวจนสั่น
อากาศดีแล้ว เพราะภาคใต้มันไม่มีหนาว
ใช่
มีแต่ฝนกับร้อน
ใช่
ใช่หนาวไม่มี
เขามาเขามาเจออากาศแบบนี้เขาบอกว่าอากาศโคตรดีเลย
แล้วแต่เป้มันย่ำใดจะสิกินกันขนม
ก็สักพักหนึ่งครับจบ
เพราะว่า
เฮ็ดคลิปแล้วก็ครับ
เพิ่นเพิ่นบอกว่ามันหวานพอดีได้เด้เพิ่นบ่ได้ใส่น้ำตาล
อืม
เอาแต่น้ำมะพร้าวใส่
ครับ
อืม
เดี๋ยวผมจัดการมัน
เขาขายดีมากเลย
อืม
เอาแม่เขาจะตั้งใจเอาแม่ไป
วางสะดวกไหมเตียงนี้เป็นเตียงแบบ
จองมองเฮ็ดแขวแม่ไว้แล้ว
อืม
ตั้งใจเอาแม่ไปใส่แขว
อืม
ลูกเขาเจ้าดีค่ะวะ
ใหญ่แล้วเออใหญ่แล้วน่าจะดีกว่าแล้วใช่ไหม
ไปนอนนู่นก็ได้
อืมเตียงใหญ่กว่าเนาะ
มันจะได้สบายเตียงมันใหญ่ ย้ายเตียงครับ พี่ดาวจัดการให้นะครับเลขา ท่านเลขากลับบ้านดึกทุกวันครับ
โอ้ยเลขานี่สุดยอดเลยไปอยู่หม่องใดก็เมียนทุก
เมียน
เมียนอย่างดีนะคะ
โอ้ยนี่คันแมนเราอยู่ข้างในคือเก่านะ ห้องนี้บ่ได้หกมานี่ดอก
เออ
กวาดมือละสี่เที่ยวพุ่น
พอตะนั่งยางไปใส่นั่งทั้งไม่กวดทั้งเก็บขวดทั้งโอ้
อืม นี่มันแยกกันอยู่ซื่อตัว
เออ
ถ้าอยู่ร่วมกันคือแต่ก่อนหมดโอ้ยเบิดมื
ขยันคักว่ะ
อย่างจนตาลายแล้วผม เฮ็ดคลิปวิดีโอนี่บ่มีผู้ใดดอกมีผู้เดียวนี่แหละวนอยู่นี่แหละ
ตัวไหนออก เดี๋ยวตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ครับ จัด ที่นอนใหม่ครับ
ที่นอนมัน
จัดที่นอนใหม่ครับตัวนี้ ที่จริงเป็นโต๊ะทำประวัตินะครับเอามาให้คุณพี่ที่ออกไปนะครับที่เป็นไส้เลื่อน เราจัดให้ทุกสถานการณ์ครับ
ใจดีหรือคนดูแลอยู่ ยอมรับเลย
ต้อง ต้อง ใจนั่นดีเด้
ดีกว่าพยาบาลที่โรงพยาบาลเป็นสิบสิบเท่าไม่เคย
ครับ ครับ
ถ้าปวดถ้าอยากประคองน้ำแข็งก็เรียก
บ่เคยแสดงกิริยาไม่ดีใส่ คนป่วยเลย
บ่ บ่ครับ
สุดยอดเลย
ตั้งแต่ผมมาอยู่อยู่นี่สองปีนี่บ่มีครับ
อืม
ถ้าถ้ามีก็คือรีไทร์ครับเอาออกอย่างเดียว
มีแต่ให้กำลังใจอีหลีมีแต่ให้กำลังใจ
ครับ ถ้าสิมาโวกเวกโวยวายคือโดรีไทร์อย่างเดียวครับ
มัก
คนอยู่ในองค์กรนี้ไม่ได้แน่นอน
ผู้ใดมาก็บอกเขาโอ้ยเสียจะได้เจ้าก็เสียไปโลดมันท้ออยู่โรงพยาบาลเจ้าสิบ่ได้ได้ดีปานนี้เด้อ
ว่าแล้วถึงบรรดาผมหมดละ
เออเขาเฮ็ดให้ซุอย่างเลยเขาก็เอามาให้กินเก็บให้ เหี่ยวเหี่ยวอีหยัง
แม่น
เฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยเจ้าจะไปเสียดายเงินเถอะค่ารักษา
เว ไปหาไสดีปานนี้เนาะ
แม่นบ่เคยว่าสิเว้าบ่ม่วนบ่เคยว่าฮอดเวลาเก็บมุ้งฮอดเวลาเก็บเหี่ยวฮอดเวลาเก็บนั่นเก็บนี่โอ้ยมันดีแท้
อืม มุ้งก็กางให้ที่นอนก็เมี้ยนให้
อือ
เสื้อผ้าก็ซักให้
แม่นเฮ็ดให้เบิ
ข้าวก็หาให้กิน
ดข้าวก็หาให้กินเก็บให้ เจ้ามาแต่โตมาแค่มา เตรียมตัวรักษาแค่นั้นแหละ
อืม
อืมสุดยอดเฮ็ดให้ทุกอย่างอ่ะ
อืม
ต้องหายแน่
ไปไม่ได้เอาเอาให้เอาบอกให้เอาเสื้อผ้าไป ไว้เก็บไว้ซักหน่อยก็ทำไม่มีแสดงกิริยาไม่ดีถ้าเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลป่านนี้คุณโดนไปไม่รู้กี่ยกแล้ว
อืม นี่ครับ ฟังจาก ปากคนป่วยเอาเองเด้อครับเออ มาจากความรู้สึกของเพิ่นครับ เออหมูอ้วนทำอะไรน่ะ เล่นเสาซะละ อ่าแล้วเราจะมาติดตามกันตอนต่อไปนะครับผม
นี่หมอนอะไร
สุดท้ายนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ